ประวัติความเป็นมาของสหกรณ์การเกษตรพญาเม็งรายจำกัด สำนักงานเลขที่ 95 หมู่ 10 ตำบลเม็งราย อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย สหกรณ์การเกษตรพญาเม็งรายจำกัด จัดตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิกดำเนินกิจการร่วมกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อเกิดประโยชน์แก่สมาชิกและสังคม สหกรณ์ได้รับการจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2524 ทะเบียนที่ กสก. 21/2524 และเริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2524 เป็นต้นมา สหกรณ์มีสมาชิกเริ่มจัดตั้ง 316 คน ซึ่งจัดกลุ่มต่างๆจำนวน 7 กลุ่ม สมาชิกถือหุ้นในสหกรณ์ 30,900 บาท ในปีแรกของการดำเนินงานคือปีสิ้นสุด 31 มีนาคม 2524 สหกรณ์ยังไม่ได้ดำเนินการในธุรกิจต่างๆ แต่หลังจากนั้นสหกรณ์ได้พัฒนาธุรกิจขึ้นมาอย่างหลากหลาย เพื่อบริการแก่สมาชิก สร้างประโยชน์และกำไรแก่สหกรณ์อย่างสูงสุด จนถึงปีสิ้นสุด 31 มีนาคม 2556 ซึ่งเป็นปีที่สหกรณ์มีฐานะการเงินดังนี้ 1. จำนวนสมาชิก 4,021 คน 2. ทุนเรือนหุ้น 59,254,810 บาท 3. เงินสำรอง 3,782,829 บาท 34 สตางค์ 4. เงินรับฝากระหว่างปีทุกประเภท 142,211,525 บาท 81 สตางค์ 5. เงินให้กู้แก่สมาชิก 152,271,898 บาท 6. ปริมาณธุรกิจซื้อ 147,107,547 บาท 77 สตางค์ สหกรณ์การเกษตรพญาเม็งรายจำกัด เมื่อแรกจัดตั้งได้อาศัยที่ทำงานอยู่กับที่ว่าการกิ่งอำเภอพญาเม็งราย ในปีพุทธศักราช 2526 สหกรณ์ได้จัดซื้อที่ดินจำนวน 6 ไร่ 3 งาน 21 ตารางวา และได้รับความอนุเคราะห์จากนิคมสหกรณ์เชียงคำจำกัด อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ได้นำเครื่องจักรกลมาถมที่และปรับพื้นที่ให้สหกรณ์ สหกรณ์จึงได้ก่อสร้างอาคารสำนักงานชั่วคราว และย้ายที่ทำงานมาอยู่ที่ดินของสหกรณ์จนถึงปัจจุบัน และณปัจจุบันสหกรณ์ได้จัดซื้อที่ดินเพื่อสร้างสาขาตาดควัน ซึ่งเป็นโฉนดจำนวน 11 ไร่ 26 ตารางวา และที่ดินสาขาไม้ยาเป็นสนส3ก รวมจำนวน 7 ไร่ 1 งาน 52 ตารางวา การดำเนินงานของสหกรณ์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน นับว่าประสบผลสำเร็จในการดำเนินงาน โดยที่สหกรณ์สามารถตอบสนองความต้องการของสมาชิกได้ตามอุดมการณ์และวิธีการสหกรณ์ ทั้งนี้อาศัยความร่วมมือร่วมใจและศรัทธาของทุกฝ่าย คือสมาชิก คณะกรรมการดำเนินการ ฝ่ายจัดการ และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ที่ร่วมมือกันปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนางานสหกรณ์การเกษตรพญาเม็งรายจำกัด โดยความรักและศรัทธาในอุดมการณ์สหกรณ์เพื่อประโยชน์ส่วนรวม